สวัสดีพี่น้องทุกคนทุกท่านที่เข้ามารับชมแนวทางจ้าสวัสดีทาง FC มา FC เก่าด้วยจ้า มาพบกับแนวทางฮานอยมัดรวมจ้าแนวทางของวันที่20วันอังคารเดือน5จากพฤษภาคม2568จ้าสำหรับผลฮานอยมัดรวมเมื่อวานจ้า วันที่19สำหรับน้อยมัดรวมเลขเด่น1กับ6จากกันเด่น7ผลน้อยรอบแรกน้อยเฉพาะกิจ681ล่าง72สำหรับบนออก681เนาะ6ของเฮาอยู่ หลักร้อยเนาะ รอบเฉพาะกิจจ้ะสำหรับ81 81จับคู่พลาดไปนอกจากชุดการมี71สำหรับสูตรเด่นของเฮาเด่น1รุด1มาจ้ะจับคู่พลาดไปโอ้ไปบ่ถึง781เนาะ สำหรับ6ก็มาหลักร้อยเนาะจ้ะ ล่างเฉพาะกิจ72สำหรับ72นี่ถือว่าเข้ากันไปตรงๆจ้ะรอบเฉพาะกิจเกือบเด้งบนล่างอีกเนาะ ตัวเน้นเต็มๆจ้าชุดกัน น้อยรอบพิเศษจ้า941ล่าง57 41เข้า14จ้าตัวเน้นเต็มเต็มจ้า เด่น1รุด1ของเฮามาสำหรับ57ชุดกันของเฮาเด่น7จ้าจับคู่ไปบ่ถึง57อีกเนาะน้อยพิเศษเกือบเด้งบนล่างอีกเนาะจ้าแต่ไปบ่ถึง75รอบปกติจ้า132ล่าง30 3บน3ล่างกันเลยทีเดียวเนาะ สำหรับ32 30อันนี้ก็ถือว่าผ่านไปเนาะรอบปกติของเฮาจ้า สำหรับน้อยรอบสุดท้ายน้อย VIP จ้า657ล่าง16จ้า57 16โอ้โหสำหรับ VIP ก็จับคู่ขามไปอีกเนาะ คู่เด่นของเฮานอนมาเลยเนาะจ้ะแต่ว่าบ่ได้จับให้จากคู่เด่นเด่น1วิ่งรูด1กับบริจับ16เนาะถึง15จ้ะสำหรับเด่น6วิ่งรูด6 6 1กับบริจับจับให้60 61 16บริจับให้เนาะ ล่าง57นี่ก็ชุดกันกับไปบ่ถึงอีกเนาะโอ้57ตัวเก่าตัวนี้2เด้งเลยสำหรับ57เนาะจ้ะ VP 2ตัวล่างเข่าเด่น1วิรุธ1เข่าเด่น6วิรุธ6จ้ะ โอ้มาคู่เด่นเลยแต่บ่ได้จับให้เนาะ สำหรับสุด3ตัวบนจากกับหัวอีกเนาะมื้อนี้พี่น้อง FC ท่านใดนำไปเป็นแนวทางและกับหัวถือว่า ปังไปอีกเนาะถือว่ามีอยู่เด้อจ้ะแตก3ตัวแบบกับหัวกระดกหัวมาอีกเนาะแต่จอยบอกอยู่เนาะเมื่อวานสุด3ตัวบนเนาะจะจับให้แค่4คู่ถ้ามักถ้าชอบกับหัวไหวบ่เสียหายเนาะจะสำหรับผู้กับเก่าเนาะถ้ามี หน่วยรอบพิเศษเข้ามา941จากของเฮามี614อ้าว1กับ4มีค่ะพี่น้องจ้าสำหรับ6กับ9จ้ะ กระดกหัวเนาะ สำหรับน้อยรอบเฉพาะกิจ681ของเฮามี671เนาะ8กับ7จะเสียดไปแต้มเดียวสำหรับ3ตัวบนรอบเฉพาะกิจจ้า สำหรับคู่นี่รอบปกติกันเนาะ312อันนี้ก็แทบสิเลี่ยงมาเลยเลี่ยงมาเลยก็ว่าได้เนาะรอบปกติจากของเฮามี2 3 7จ้ะ สำหรับแนวทางฮานอยของเฮาก็คือตามนี่เลยจ้ะสำหรับฮานอยมัดรวมของเฮาจ้า วันที่20มื้อนี้ตามลุ้นกันต่อจ้า ก่อนสิไปรับชมแนวทางฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์ด้วยละกันเนาะคนละไลค์คนละแชร์คนละหนึ่งติดตามจากพี่น้อง FC ที่เขามารับชมใหม่ๆเนาะจะอย่าลืมกดติดตามแล้วก็ฝากกดกระดิ่งไว้จะเพื่อจะได้บ่พลาดแนวทางที่ แอดจอยลงให้เนาะจะแนวทางดีๆมีให้กันได้ ทุกวันจ้ามีหุ้นนิเคอีหุ้นฮั่งเส็งหุ้นดาวโจนส์ฮานอยลาวพัฒนารัฐบาลไทยก็มีให้เส้นเดียวกันจ้า สำหรับฮานอยมาร่วมมื้อนี้เลขเด่นให้เด่น2กับ9เมื่อวานถือว่าจับคู่พลาดไปหลายคู่เลยเนาะ เด่น2ดุด2จับคู่2 4 2 5 2 6 2 7 9 0 9 1 9 2 9 3กันจากกันเด่น0มี01 02สำหรับ02อยู่สุดกันจ้ะ03 04 3ตัวบนจาก902 035 296 840จากคู่สุดท้าย สำหรับสูตร3ตัวบนเนาะแต่จอยจำให้แค่4สูตรเองเนาะจะทามักถ้าชอบกับพัวไว้บ่เสียหายเนาะจะสำหรับ6กับ9เนาะจะขึ้นอยู่กับความมักความชอบเนาะให้จอยอยากให้กันแค่นี้เนาะจะให้กันไว้นิดหนึ่งเนาะ ถ้ามักสูตรใดก็ เปรียบเทียบพิจารณาเบิ่งได้เนาะจ้ะ ถ้ามักถ้าชอบก็คือกะไว้บ่เสียหายเนาะถ้ามี6มี9เนาะจ้ะ ถ้ามักถ้าชอบจ้ะสำหรับโตเน้นจ้ะเน้น3ตัวบน902กับ035 02 03 91 93 27 24 สำหรับแนวทางฮานอยมัดรวมนี่คือแอดจอยให้รวมถูกน้อยจะเฉพาะกิจถึง VIP จะแต่ก็ขึ้นอยู่กับพี่น้อง FC แต่ละคนแต่ละท่านเนาะจะมักอยู่ในฮานอยรอบใดก็พิจารณาเบิ่งได้เนาะมีโตมักก็จังคอยตามเนาะจะบ่มีโตมักก็สามารถปล่อยผ่านได้เนาะแต่มื้อนี้คอยมาปังๆละกันเนาะสำหรับแนวทางของเฮาเนาะจ้ะ ขอให้พี่น้องทุกคนทุกท่านที่เขามารับชมแนวทางโชคดีเฮงๆปังๆรวยๆกันทุกคนทุกท่านจ้าพี่น้อง FC ท่านใดถ้าเกิดว่าบ่มักมัดรวมก็คือมีแยกน้อยให้รับชมจ้าสำหรับแนวทางฮานอยมัดรวมของเฮามื้อนี้ก็ขอฝากไว้เพียงส่ำนี้จะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีจ้า